สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่ต้องใช้เตาอบเลย เราจะทำเป็นมะม่วงชีสพายกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมะม่วงค่ะ เราใช้เป็นมะม่วงสุกนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวครีมชีสนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ผงเจลาติน หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ หกสิบ มิลลิลิตร มีวิปปิ้งครีม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน หกสิบ มิลลิลิตร สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ ชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อย แล้วก็จะมีเกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของฐานพายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย บิสกิตหรือว่าแครกเกอร์ก็ได้นะคะ เราเอามาบดเรียบร้อยแล้วนะ ใช้ทั้งหมด แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็มีเนย เนยอันนี้เนี่ยเป็นเนยละลายจะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัมค่ะ เอามาละลาย ก็วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกเราจะเริ่มทำจากตัวฐานกันก่อนนะ วันนี้ตัวพายที่เราทำเนี่ยจะเป็นขนาดครึ่งปอนด์นะคะ แต่จริงๆสามารถใส่ได้ถึง เอ่อ ใส่พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์ก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีความบางมากกว่านี้นะคะ แต่หนึ่งปอนด์ก็ถือว่าก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่ว่าครึ่งปอนด์เนี่ยมันจะดูเต็มมากกว่าดูสวยมากกว่านะ ก็เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเอาเนยละลายกับแครกเกอร์ที่เราบดเอาไว้เนี่ยมาผสมรวมกันนะคะ โดยเราจะค่อยๆใส่ก็ได้นะ ให้เขามีลักษณะคล้ายๆกับทรายที่เปียก พอเหมือนทรายที่เปียกก็เป็นนั้นว่าใช้ได้แล้ว คือเราสามารถกรุลงพิมพ์ลงพิมพ์ได้แล้วนะคะ เราก็เทตัวฐานลงไปเลย คือเพื่อนๆอย่าให้มันแห้งเกินไปนะ เพราะว่าถ้าแห้งเกินไปเดี๋ยวเวลาที่เรา เอ่อแช่ให้เขาเซ็ตตัวแล้วดึงออกมาจากพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะแตก แล้วก็จริงๆพิมพ์เนี่ยนะเพื่อนๆควรจะเป็นพิมพ์ที่สามารถถอดก้นได้ แต่ว่าของเราเนี่ยมันหายไปนะคะ เราก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการรองกระดาษไขรองตัว เอ่อกระดาษไขที่เราเอามาพับเป็นเส้นเพื่อเอาเวลาที่เรายกออกจากพิมพ์เนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะ พอเรากรุตัวแครกเกอร์ลงพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปพักเอาไว้ในตู้เย็นค่ะ ซึ่ง เอ่อเราจะพักเอาไว้ในตู้เย็นประมาณอย่างต่ำๆเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวดี แล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังพักแครกเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำในตัว ในส่วนของตัวชีสพายกันนะคะ วิธีทำในตัวชีสเนี่ยก็จะเริ่มจากการที่เอามะม่วงเนี่ยนะคะมาบดให้ละเอียด จริงๆถ้าเพื่อนๆสะดวกปั่นก็ปั่นได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นวิธีที่แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะคะ ก็เลยใช้เป็นส้อมบดเอานะคะ ใช้ส้อมบดๆให้เขามีความละเอียด เอ่อ ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องปั่นเนี่ยมันจะละเอียดมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ส้อมหรือว่าใช้มือบดเนี่ยเพื่อนๆ ตัวชีสเค้กของเพื่อนๆเนี่ยจะมีความเป็นใยๆของเส้นมะม่วงที่มันแบบว่าที่มันไม่ได้โดนปั่นจนละเอียดนะคะ อันนี้ก็ลองเลือกสัมผัสที่ตัวเองชอบเอาดูนะ อย่างเราเนี่ยเรากินแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็มันมันก็อร่อยอยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่าถ้าอยากได้เนื้อเนียนๆละเอียดเลยเนี่ยก็แนะนำให้เอาไปปั่นให้ละเอียดนะ ต่อมานะคะเราจะมาแช่เจลาตินกับน้ำเปล่ากัน น้ำเปล่านี่ก็เป็นน้ำเปล่าสะอาดน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยนะคะ แช่เจลาตินกับน้ำให้เขามีความอิ่มตัวนะคะ พอเราใส่น้ำคนเจลาตินให้เข้ากันกับน้ำแล้วก็พักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะ เอ่อ พักทิ้งไว้จนกว่าเจลาตินเนี่ยเขาจะมีความตุยๆ ก็คือเขาจะมีความแบบว่า เอ่อ มีความอิ่มน้ำอะนะคะ จากนั้นนะคะพอเราพักเจลาตินจนครบเวลาแล้วเนี่ย ก็เราก็จะมาตั้งหม้อใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อมะม่วงที่เราบดเอาไว้ลงไปตามด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็ตัวเจลาตินน่ะนะคะ ที่เราแช่จนอิ่มน้ำแบบนี้นะ ก็ใส่ลงไปให้เขา ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟกันนะ เราจะตั้งไฟจนกว่าเจลาตินของเราเนี่ยจะละลายดีนะคะ เราไม่ได้ตั้งไฟให้เขาเดือดหรือว่าให้เขาแบบร้อนจัดอะไรขนาดนั้น ก็คือให้เจลาตินละลายแล้วก็เข้ากันดีกับพวกเนื้อมะม่วงกับวิปปิ้งครีมอะนะคะ จริงๆเมนูนี้เพื่อนๆจะไม่ใส่เจลาตินก็ได้นะ แต่ว่ามันจะไม่สามารถขึ้นรูปขึ้นทรงได้ คือสามารถใส่เป็นถ้วยฟอยล์ได้ รองด้วยแครกเกอร์ที่เป็นฐาน แล้วก็ใส่ตัวชีสเค้กมะม่วง ครีมชีสมะม่วงลงไปนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น เวลากินเนี่ยสัมผัสเขาก็จะเหลวๆเหมือนโยเกิร์ตอะนะ แต่ว่าถ้าเรา เอ่อ มีกำลังพอมีแรงพอก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงซื้อซื้อเจลาตินมาใส่นะคะ มันก็จะมีความดูน่ารับประทานมากกว่า แล้วก็รับประทานง่ายมากกว่านะคะ พอเราคนจนทุกอย่างเข้ากันดีเจลาตินละลายแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็พักเอาไว้ได้เลย ต่อมาเราจะมาตีครีมชีสกันนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องตีเลย เราก็จะใช้กำลังมือล้วนๆเลยนะคะ เราจะใช้เป็นตะกร้อมือนะ เราก็จะเอาครีมชีสเนี่ยลงไปตีให้เขาพอคลายตัวนะ ครีมชีสเนี้ยเป็นครีมชีสที่เราเอามาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีความ คลายตัวได้ง่ายอะนะ ก็คือตีได้ง่ายมากๆนะคะ พอเราตีจนครีมชีสเขาพอคลายตัวประมาณนึงนะ จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไป จริงๆ หกสิบ มิลลิลิตร เนี่ยก็ถือว่าหวานแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากอยากหวานได้มากกว่านี้อีกก็เติมเข้าไปได้ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าหวานน้อยมากๆ บางคนมะม่วงมันหวานอยู่แล้วนะ เราก็ต้องชิมมะม่วงก่อนที่จะเอามาทำขนมนะคะ ถ้ามะม่วงหวานอยู่แล้วเราก็ต้องลดในส่วนของนมข้นหวานลงไปนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจน ครีมชีสกับนมข้นหวานเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ ก็คือแต่ว่าก็มันมันก็ยังไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นนะเราก็จะใส่ โยเกิร์ตลงไปนะคะ โยเกิร์ตเนี้ยเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเนี่ยเราใส่ลงไปเพื่อให้รสชาติของเขามีความนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วนะ เราก็ตีต่อเลยค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันได้ดีนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องตีไฟฟ้านะ มันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แต่พูดถึงว่าถ้าใครไม่มีก็ทำตามเราได้เลย ใช้ตะกร้อมือง่ายๆเอานะคะ พอเราตีจนโยเกิร์ตกับครีมชีสเข้ากันดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมมะม่วงแล้วก็เจลาตินที่เราเอาไปอุ่นไว้เนี่ยลงไปในชามผสมได้เลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตัวครีมชีสเนี่ยมันก็จะมีความ เนียนๆละมุนน่ะนะคะ ถ้าหากว่าใครปั่นมะม่วงจนละเอียดแบบละเอียดดีเลยนะ แล้วก็ รู้สึกว่าครีมชีสมันยังเป็นเม็ดๆอยู่ เราก็สามารถเอาตัวเนื้อครีมชีสอันนี้เนี่ยไปกรองได้ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำอะนะ เพราะว่าเราใส่เนื้อมะม่วงลงไปแล้วอะนะคะ เราก็มันก็จะมีความเป็นเนื้อมะม่วงเล็กๆบ้างนะ เพราะว่าบางคนที่เขาไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเนี่ย ใช้มือบดมันก็จะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ เวลาที่เราเอาไปกรองหรือว่าเอาไปผ่านกระชอนตาทีเนี่ย เดี๋ยวตัวเนื้อมะม่วงจะอยู่ข้างบนหมดนะคะ ก็คือเนื้อมะม่วงจะไม่ได้ลงไปในตัวชีสพายของเรานะ พอเราทำทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มั่นใจว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็เอาไปเทใส่พิมพ์ที่มีแครกเกอร์ ที่มีฐานแครกเกอร์รองอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นได้เลย พักเอาไว้จนกว่าเขาจะเซตตัวดี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็พักจนกว่าทุกอย่างจะเซตตัวดีนั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยเอาเขาออกมาจัดเสิร์ฟ เพียงเท่านี้เนี่ย เราก็จะได้เมนูง่ายๆ หนึ่งเมนูของหวานที่ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้เครื่องตี ไม่ใช้อุปกรณ์เยอะแยะ มือใหม่สามารถทำได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลยนะคะก็จะได้เป็นมะม่วงชีสพายของเราในวันนี้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะ ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ